สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ Suthichai live ครับ
ให้ยกสูงอย่างนี้ได้ ครับ
ช่วงนี้ผมต่อสายตรงไปที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรีครับ คุณสุจินต์ชัยชุมศักดิ์ครับ
ครับผม
สวัสดีครับ คุณสุจินต์ครับท่านมนตรีท่านผู้ว่าครับสวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับคุณสุใจฮะครับ
สวัสดีครับ มีคำประกาศ Curfew หรือว่าขอความร่วมมือให้คนไม่ออกจากเคหสถาน ห้าทุ่มถึงตีห้า ตั้งแต่คืนนี้เป็นต้นไปใช่ไหมครับท่านผู้ว่า
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ครับครับมีเหตุผลมาจากอะไรครับ มันต้องทำไมต้องเข้มข้นขึ้น ชัดเจน
ครับก็ก็อยากเรียนก่อนนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยสถานการณ์เนี้ย
อืม
เอ่อโดยโดยส่วนของประเทศไทยเนี่ยผู้นำรัฐบาลคือท่านนายกรัฐมนตรี
ครับ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยท่านปลัดกระทรวงเนี่ย
ครับ
ท่านเป็นห่วง
อืม
นะรวมถึงกระทรวงอื่นๆด้วยนะครับ
ครับ
ก็มีความเป็นห่วงเรื่องนี้แล้วก็ตัวเลข
อืม
จริงๆแล้วตัวเลขในประเทศไทยเนี่ยก็ยังถือว่าคุมได้อยู่นนทบุรีเองเนี่ยต้องบอกว่าตัวเลขค่อนข้างสูงกว่าหลายจังหวัดนะครับเพราะว่าเป็นปริมณฑลเคียงคู่กับกรุงเทพมหานคร
ครับ อ่า ครับ อืม ครับ
เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นสิ่งหนึ่งที่ผมผมจะออกมาตรการออกมาสี่เรื่องนะครับสี่ด้าน
ครับ อืม
ก็คือหนึ่งการควบคุมสถานที่ก็เหมือนกับจังหวัดอื่นๆแต่ว่ารายละเอียดอาจจะไม่ตรงกัน
ครับ
ส่วนที่สองก็คือการควบคุมกิจกรรม
อืม
นะครับก็พยายามความถามว่าทำไมต้องออกมาตรการตรงนี้นะครับเพราะว่าหนึ่งเนี่ยเราเพิ่งออกควบคุมสถานที่ไปก็คือ
อืม
การปิดร้านสะดวกซื้อนะครับระหว่างห้าทุ่มถึงตีห้า
ครับ
สองรัฐบาลเนี่ยให้นโยบายในเรื่องของการตั้งด่าน
อืม
นะครับตอนดึกเนี่ยก็คือดูแลเฝ้าดูแลประชาชนสังเกตอาการ
อืม ครับ
แล้วก็ถ้าเกิดมีนะครับเราจะมีเจ้าหน้าที่สาธารณสุขประจำด่านด้วยก็จะ
อืม
คัดกรองส่วนนี้เพราะฉะนั้น
ครับ ครับ
การออกมาตรการตัวนี้มาก็จะรองรับในสามส่วนที่ที่ออกออกมาสอดรับกัน
อืม อื
นะครับแต่ว่าไม่ใช่ Curfew นะครับเป็นมาตรการที่ขอความร่วมมือประชาชน
ม <laughs> ใช่ใช่
ไม่ไม่ไม่เอ่อระหว่างห้าทุ่มถึงตีห้าตีห้านะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยที่ปิดร้านสะดวกซื้อช่วงนี้ก็เพราะว่ามีการยังมีการมั่วสุมอยู่นะครับพอออกมาตรงนี้ก็รองรับตรงนี้ก็จะสามารถจะควบคุมให้คำแนะนำแล้วก็ว่ากล่าวตักเตือนประชาชนที่ที่มามั่วสุมแต่ว่าถ้าประชาชนสัญจรอะไรหรือถ้ามีเหตุจำเป็นจริงๆอันนี้ก็เดินทางได้ปกติครับ
อืม ครับ อืม มีอ่า อืม ครับ อืม อืมครับเหตุจำเป็นนี่หมายถึงว่าเราต้องอ่าให้เขาบอกเหตุผลด้วยถ้าเราเจอเขาหลังห้าทุ่มหรือ
เอ่อ จะมีเขียนเขียนไว้เลยครับว่าถ้าเป็นการขนส่งสินค้าเป็นการเอ่อเป็นการรถประจำทางหรืออะไรหรือแล้วก็มีเรื่องของเอ่อการทำงานเป็นกะที่จะต้องมีอยู่ช่วงดึก
อืม ครับ ครับ
อันนี้ปกติหรือเหตุจำเป็นเนี่ยก็เช่นเช่นเจ็บป่วยแล้วต้องมาอันนี้ก็จะมีการสอบถาม
อืม ครับอืม
สอบถามพี่น้องประชาชน
อืม ครับอืม
นะครับอีกอันหนึ่งถ้าเกิดมีการมั่วสุมตามริมทางหรืออะไรต่างๆได้ว่ากล่าวตักเตือนแล้วก็ขอความร่วมมือแต่ถ้ายังไม่ร่วมมือก็อาจจะมีกฎหมายอื่นที่มีบทลงโทษ
อืม ครับ อืม
เข้าดำเนินการด้วยนะครับมันก็จะสอดรับกัน
อืม
สามสี่ ส่วนไปด้วยกันครับ
ครับครับยอดของคนติดเชื้อที่นนทบุรีล่าสุดณถึงวันนี้เท่าไหร่ครับ
ตอนนี้ยอดติดเชื้อทั้งหมดเนี่ยหกสิบสาม หกสิบสามวันนี้เพิ่มขึ้นมาสองครับ
อ่า ครับอืม
แล้วก็ รักษาหายไปแล้วเนี่ยสิบสี่
อืม
ยังยังอยู่ในการรักษาเนี่ยสี่สิบแปด
ครับอืมนะครับเออ
ครับ แล้วก็มีเสียชีวิตหนึ่งครับก็ขออนุญาตเล่าเรื่องเสียชีวิตนิดนึงเพราะไทม์ไลน์เนี่ยก็คือ
ใช่ อ้าวครับ ครับอืม
ไปไปสถานที่ชกมวย
โอ
นะค้รับแล้วก็
ชอบมวยอีกละอืมครับ
ชกมวยครับ
ครับ
ก็ไปดูนะฮะไม่ได้ไปชกแล้วก็
อ่าอ่าฮะ
ปรากฏว่าสิ่งสิ่งที่ต้องเล่าเพราะเหตุผลนี้ครับ
ครับ
เอ่อไปรักษาอาการเดิมของแกก็คือน้ำในหูไม่เท่ากัน
ครับ
แต่ไปแล้วไม่บอกว่าไปไหนมาบ้าง ทำให้เราต้องเสียทีมแพทย์ไปเนี่ยบุคลากรทางการแพทย์เนี่ย
อ๋อ ครับ
สี่ถึงห้าคนต้งแต่คุณหมอพยาบาลคนที่ที่ไปตรวจโรคและแกไม่ได้บอกนะครับอันนี้ต้องไปเสียนี่ไม่ได้เสียชีวิตนะครับแต่ต้องไปกักตัวสิบสี่วันซึ่ง
คัรับ อืม ครับ
ทำให้เราเสียทีมแพทย์ไปเนี่ยซึ่งจริงๆควรจะรักษาได้หลายร้อยท่านเนี่ย
อืม ใช่
อันนี้ก็ต้องไปกักตัวเลยนะครับ
ใช่อือฮะครับ
แล้วก็แล้วจริงๆอาการเนี่ยพอไม่บอกอาการก็ทำให้การตรวจ หมอหมอไม่ทราบเพราะว่าจริงๆไม่มีการอาการด้านนี้พอสิบสามวันวันที่สิบสี่ก็เสียชีวิตเลยครับ
อืม อืม เออ โอ้ครับอืมอืม
พอพอตรวจเจอวันที่สิบสามเนี่ยไปไปบอกพอเริ่มมีอาการมารู้วันที่สิบสามเนี่ย
อ๋อ
ปอดเนี่ย
ครับ
ขาวไปหมดแล้วครับ
ครับ
สิบสี่ก็เสียชีวิตเลยครับ
ครับอืมอืมอ๋อใช่มีที่มาว่าไม่บอกความจริง
ครับ
ก็เลยกลายเป็นปัญหาและทำให้คนไปติด
ครับ อัน
คนไปติดเชื้อจากคนเนี้ยสักกี่คนเท่าที่เราประเมินได้
แล้ว แล้วพอไทม์ไลน์ของแกเนี่ยไปการวัดหลายงานมาก
อ่า
เท่าที่สอบสวนนะครับแล้วก็ยังไป
อ่า
ที่ชุมชน
ครับ
อันนี้อยู่ในตำบลตำบลที่เราประกาศแล้วก็เจ้าแจ้งได้นะครับเป็นตำบลไทรม้าที่เราไทม์ไลน์ไว้
ครับ เออ
นะครับก็ไปมีการไปประชุมกันไปรวมกลุ่ม
ครับ ครับ
มีไปงานวัดต่างๆ อันนี้ผมก็กราบเรียนว่า
อืม
เป็นเรื่องที่น่าห่วงแล้วเราก็ต้องไปสอบสวนอาการในคนข้างเคียงต้องกักตัวอะไรเนี่ยต้องเสียทั้งงบประมาณบุคลากรหลายส่วนครับในการดูแล
ครับ
การที่ไม่บอกนี่แหละครับอันนี้เป็นเรื่องที่น่าห่วงมาก
อืม อืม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 
ตรงนี้อยากขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนเลยถ้าไปสถานที่ไหนที่ที่เราเฝ้าระวังแล้วเนี่ย
ครับ ครับ
หรือไปพบแพทย์เนี่ยก็ขอให้บอกสิ่งเหล่านี้ด้วย
ครับ ครับ
ครับ
หกสิบสามคนที่ติดเชื้อถึงวันนี้เนี่ยมีเป็นคลัสเตอร์เป็นกลุ่มๆจากไหนบ้าง สองจังหวัดนนท์
เออส่วนเอ่อที่มีที่มีนะครับก็ไปสนามมวยเนี่ยสามสิบสี่เลยครับ
โอ้
นะครับ
ครับ
แล้วก็
อืม
ครับไปเป็นผ่าน เอ่อเอ่อใกล้เคียงกับผู้ใกล้ชิดนะครับผู้เสียชีวิตเนี่ยก็หกราย
อืม อืม ครับ
นะครับไป เอ่อไปต่างประเทศมานะครับ
ครับ
ราย แล้วก็ไปเกี่ยวข้องกับทองหล่อครับทองหล่อที่สองราย
อืม ครับ
ครับ เอ่อก็ไปอยู่บนทำงานบนเรือสำราญเนี่ยหนึ่งราย
อืม โอ้
ครับที่เหลือที่เหลือก็เป็นผู้ป่วยยืนยันทั่วไปสิบสี่ราย
ครับ ครับ
แต่ตอนนี้เราเฝ้าระวังถ้าเรามีตึกเรามีตึกเฝ้าอาการซึ่งเราได้รับ เอ่อความร่วมมือจากท้องถิ่นต่างๆเนี่ย
ครับ
จริงๆงานสี่ส่วนเนี่ยก็ผมเรียนสั้นๆเลยนะว่า
ครับ
หนึ่งนอกจากประกาศปิดการงดกิจกรรม
อืม
การเตรียมดูแลผู้ป่วยเนี่ยตอนนี้เราลงไปดูอย่างนี้ครับว่าผู้สูงอายุเราเนี่ยเกือบสองแสนรายครับนนทบุรีผู้สูงอายุเยอะมาก
โอ้สูงนะครับอืม
ตอนนี้เราใช้อสม กำนันผู้ใหญ่บ้านแล้วก็
อืม ครับ
ผู้นำชุมชนเนี่ย ตอนนี้วางแผนไว้สิบวันจะลงไปเคาะประตูทั้งทั้งสองแสนทั้งประมาณสองแสนรายนี้เลยเพื่อให้ให้วางวิธีการปฏิบัติในการที่จะ
อ๋อ ครับ
อยู่ห่างไม่ไม่ติดต่อลูกหลานดูแลใกล้ชิดนะครับแต่ว่าอย่าไปอย่าไปใกล้
ครับอืม ครับ
เพราะอันนี้สองแสนรายนี้ตรงนี้เรามาร์กไว้เลยแล้วเราออกคำออกมาตรการด้วยว่าผู้สูงอายุเกินหกสิบนะขอความร่วมมือว่าอย่าออกจากเคหสถานโดยไม่จำเป็น
อื ม ครับอืม
อันนี้มีการสอนรับทั้งหมดนะครับ
ครับ
ส่วนแล้วก็มีอาคารที่จะเฝ้าสังเกตอาการเนี่ยสี่อาคาร
อื
นะครับก็ก็ไม่ต้องระบุนะแต่ท้องถิ่นใหญ่ๆเนี่ยจะช่วยเราดูเรื่องอาคารสามตัวสี่ตัวแล้วก็มีของ
ม
เอ่อ เอ่อวิทยาลัยพยาบาลที่อยู่บางไทรนะครับ
ครับ ครับอืม
องค์การบริหารส่วนจังหวัดดูสามสี่ส่วนเนี่ยดูกันหมดเป็นตึกตึกที่เหมือนประเทศจีนครับที่เราสร้างไว้สำหรับฟื้นฟูครับ
ครับ ครับ อืม อืมครับ ครับ
ไม่ไม่ได้ติดนะครับแต่ว่าเป็นกลุ่มบุคคลที่เราคิดว่า
อืม อืม
ไปไหนมาไหนแล้วเราต้องเฝ้าระวัง
ครับ
ถ้าเกิดอยู่บ้านไม่ได้ก็จะมาอยู่ที่ตรงนี้สี่อาคารนี้ก็ร่วมประมาณสองร้อยห้อง
อืม อ๋อ
ครับ
ครับอืม
อันนี้อันนี้เรามีเตรียมไว้แล้วอาทิตย์หน้าเนี่ยพร้อมสองสองตึก
ครับ
แล้วอาทิตย์ถัดไปพร้อมอีกสองตึกครับแล้วก็วางแผนไว้ตอนนี้กรณีสถานการณ์ถ้าเราลุกลาม
ครับ อืม
อันนี้คิดคิดเผื่อไป
ครับ
ไม่ไม่มีไม่เป็นไรครับแต่เราคิดเผื่อไว้ก็คือเราขาดถ้าเกิดสถานการณ์ลุกลามแล้วจำนวนคนไข้มากขึ้นเนี่ยตอนนี้ตึกบางกรวยสองโรงพยาบาลบางกรวยสองโรงพยาบาลบางบัวทองสองตอนนี้เราแปลทุกโรงพยาบาลแล้วเป็นโรงพยาบาลที่รับ
ดีครับ อืม อืม ครับ
รับได้หมดละเพราะว่า
อื ม
มันเริ่มเริ่มเต็มในบางจุดนะครับเพราะเพราะว่าจริงๆแล้วเตรียมเตรียมเตียงไว้เนี่ยประมาณ
ครับ
สี่สิบห้าสิบเตียงเริ่มเริ่มจะไม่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 เยอะมาก
อืมอืม
แต่เตรียมว่าถ้าเกิดสูงมากขึ้นมาเนี่ย เราก็ได้รับงบประมาณนะครับจากทางสามส่วนก็คือองค์การบริหารส่วนจังหวัด
ครับ อืม
เทศบาลนครนนท์เทศบาลนครปากเกร็ดรวมกันให้ร้อยล้าน สำหรับซื้อเครื่องมือเช่นเครื่อง
ครับ เครื่องฟอกปอด
เครื่องช่วยหายใจหรืออุปกรณ์สำคัญซึ่งอันนี้ต้องใช้เวลาในการสั่งซื้อเนี่ย
เครื่องหายใจ ครับ
เตรียมไว้เลยครับอันนี้ได้ได้ต้องได้รับความร่วมมือจากท้องถิ่นอย่างดียิ่งครับ
อืม ครับ
ครับก็เตรียมใน
ครับ
scenario ที่กรณีเกิด worst case คือสถานการณ์อย่างเงี้ย
อืม ครับ
อันนี้เราเราเตรียมไว้เลยใน สิบห้าถึงยี่สิบ วันข้างหน้าครับ
งบประมาณที่ว่านี้เราซื้อเครื่องช่วยหายใจต่างๆอุปกรณ์ต่างๆตรงเลยใช่ไหมครับไม่จำเป็นต้องผ่านเอ่อส่วนกลางอีกแล้วใช่ไหมของเราก็
ไม่ไม่อันนี้ไม่ต้องครับอันนี้เป็นงบที่ท้องถิ่นโอนให้เลยก็จะเป็นซื้อสองลักษณะคือเป็นลักษณะอุดหนุนหรือว่าซื้อซื้อมาให้ยืมใช้
ฮะ อ่า อืม ครับ
นะครับแล้วก็เสร็จเสร็จภารกิจก็อาจจะเอาไปใช้อย่างอื่นได้ถ้าสถานการณ์หมดแต่เครื่องมือเหล่านี้คือเป็นทีมแพทย์เป็นคน
อืม อืมอืม
เลือกเองว่าจะต้องใช้อะไรในสถานการณ์ของโควิด
ครับ
ครับ
อืม
ร้อยร้อยร้อยล้านเนี่ยจะเป็นเครื่องช่วยหายใจเครื่องอะไรต่างๆเช่น
ครับ
เอ่อเครื่อง พี พี อี ที่เป็นชุดนะครับที่อันนี้เป็นชุดสิ้นเปลืองแต่จริงๆแล้วเราก็ดัดแปลงหลายอย่างวันนี้เราตรวจคนไข้เราใช้ระบบโทรศัพท์ใช้
ถูกต้อง ถูกต้อง
conference
อ๋อ
ไม่ไม่ได้ไม่จำเป็นต้องตรวจตลอดเวลา
ครับ
ประหยัดนะครับแล้วก็เอ็น เก้าห้า
อืม
ซึ่งตอนนี้สั่งซื้อสิ่งเหล่านี้
อืม
เรามาใช้แล้วก็จำลองใช้กับเจ้าหน้าที่ของเราด้วยตอนนี้เราทำเป็น เป็นเหมือนบล็อกกระจกนะกันเจ้าหน้าที่ที่ต้องเป็น
ครับ
front office ทั้งหมดเลย
อ๋อครับ
ตอนนี้สั่งการทั้งหมดไปแล้วครับในการทำงานร่วมกันด้วย
ครับ อืมครับครับ
ครับ ก็ถ้าเพราะจริงๆถ้าเจ้าหน้าที่ front office เช่นขนส่งเนี่ยทำบัตรเนี่ย
อืม
ถ้าติดคนนึงเนี่ยคนที่มาติดต่อทุกคนเนี่ย
ใช่
ถ้าติดตามไปหมดอันตรายมากครับ
ใช่ใช่ ใช่ครับอืมฉะนั้นเราทำ
ครับแล้วก็ได้
เออ
ได้จากรัฐบาลนิดเดียวนะครับรัฐบาลเพิ่งให้หน้ากากมาที่เราจะมาเสริมกับเจ้าหน้าที่ทั้งหมดเลย
อ่า
ครับ
เหรอ
หน้ากากอนามัยครับอันนี้เราจากโดยผ่านทางกระทรวงมหาดไทยท่านปลัดบอกมาเมื่อวานแล้วก็จัดอย่างให้ดีที่สุดครับในการปกป้องเจ้าหน้าที่เพื่อที่จะต้องติดต่อกับผู้มาติดต่องานทั้งหมดครับ
พอไหมฮะพอไหมครับสำหรับเจ้าหน้าที่เนี่ยพอสำหรับประชาชนทั่วไปเรื่องหน้ากากนี่เป็นยังไงที่นนทบุรี
ครับ เอ่อหน้ากากสำหรับประชาชนทั่วไปที่ให้ตัดเป็นผ้าเนี่ยอันนี้เราแจกจ่ายเพียงพอกับจำนวนที่เรารับยอดมาเลยครับส่วนหน้ากากอนามัยส่วนหนึ่งก็ประชาชนหาซื้อกับเจ้าหน้าที่ตอนนี้วันนี้ได้รับมาล็อตแรกเนี่ยเราก็จัดไปทุกหน่วยครับ
อืม ครับ ครับ
ที่เป็นภาคของบริการแม้แต่เจ้าหน้าที่สาธารณสุขของเทศบาลส่วนของโรงพยาบาลนี่แยกต่างหากออกไปครับ
อืม ครับ
คิดว่าคิดว่าเพียงพอครับแล้วก็มีจริงๆแล้วต้องกราบขอบคุณนะพี่น้องประชาชน ได้ได้ เอ่อวันนี้พี่น้องประชาชนได้มาบริจาค
อืมอืม
อุปกรณ์วัสดุจำเป็นต่างๆเนี่ยเราก็สนับสนุนไปที่โรงพยาบาล
ครับ
มีมีหลายๆส่วนนะทั้งรัฐวิสาหกิจทั้งหน่วยงานต่างๆเนี่ยมอบผ่านจังหวัดก็มี
ครับ ครับ
มอบตรงไปที่โรงพยาบาลก็มีอุปกรณ์เหล่านี้เราก็พยายามส่งให้โรงพยาบาลเพื่อ save คุณหมอทีมทีมแพทย์ทีมพยาบาลทีมด้านการแพทย์ทั้งหมดเนี่ย
ครับ อืม ใช่
save ให้มากที่สุดเพราะเป็นด่านหน้า
ถูกต้อง
ครับและเป็นส่วนที่สำคัญที่สุดครับ
ครับความที่เมืองนนท์ติดกับกรุงเทพมากด่านที่ตั้งมาหลายวันเนี่ย เคร่งครัดแค่ไหนเรายังไม่ถึงขั้นเราบอกว่าห้ามคนเข้าออกใช่ไหมครับห้ามคนจากข้างนอกเข้ามาห้ามคนไหนออกนี่ยังไม่ถึงขั้นนั้นแต่เราต้องสกัดให้ได้เนี่ยความเข้มข้นของด่านที่ตั้งมาเนี่ยช่วยได้มากน้อยแค่ไหน
ก็ก็เอ่ออย่างน้อยเนี่ยถ้าทำให้ประชาชนเนี่ย ไม่ออกออกจากบ้านมากไปเนี่ยคือจริงๆแล้วก็มีความตระหนักระวังโดยมาตรการต่างๆที่เราออกมามันก็เสริมรับกัน
ครับ ครับ
นะครับจริงๆแล้วผมออกไปสังเกตนี่ก็ถนนโล่งมากขึ้น
ครับ
อันนี้จริงๆแล้วทุกวันนี้ก็เว้นแต่ผู้จำเป็นจริงๆ
อืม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 
นะครับสองถามว่าด่านนี้ทำอะไรได้ถ้าเกิด มันจะมีเรามีเครื่องเครื่องตรวจอุณหภูมินะครับถ้าตรวจแล้วสูงจริงอ่ะเราก็จะคัดกรองเลย
ทุก ครับ
นะครับแล้วก็เป็นที่แนะนำมากก็คือหนึ่งหนึ่งการใช้หน้ากากอนามัย
อืม
สองการใช้เจลสามการเดินทางไปไหนให้ระมัดระวังก็เป็นสิ่งเหมือนเหมือนเหมือนเจ็ดวันอันตรายส่วนหนึ่งแต่ว่าเป็นข้อแนะนำมากขึ้นในเรื่องของโควิด
ครับ อืมอืม อืมอืมอืม
ครับ
ในกรณีที่เราเจอสมมติว่ามีคนไข้สูงเนี่ยเข้ามาจากกรุงเทพเนี่ยหรือมาจากจังหวัดใกล้เคียงเนี่ย เราไม่ให้เขาเข้าเลยใช่ไหมหรือว่าเราจับเข้าเข้าโรงพยาบาลได้ยังไง
เราสอบสวนโรคก่อนครับในในจุดที่สกัดเลยนะครับเราจะสอบสวนโรคถ้าสอบสวนโรคเสร็จเนี่ย
<laughs> อ่า ครับ
สันนิษฐานว่าเออสมมติมีอาการเอ่อที่ที่ว่าจะเข้าข่ายอันนี้ทางด้านเจ้าหน้าที่ทางจะเช่นไอตัวร้อนหรืออะไรมีอะไรที่
ครับ ครับ
สมมติสังเกตอาการแล้วสงสัยก็จะตามทีมแพทย์มานะครับเป็นโรงพยาบาลที่เราคัดกรองอาจจะบางบทบางกรวยสองมารับ
ครับ อืมอืมอืม กล้วยครับ
เข้าไปเพื่อเพื่อไปดูไปตรวจเลยครับ
อืม ครับ
อันนี้ก็จะมีมาตรการส่วนนี้เสริมมาอยู่แล้วอันนี้เป็นสิ่งที่รัฐบาลได้กำชับเรามาแล้วก็ให้ทำหน้าที่
อืม อืม อืม
นะครับด่านเนี่ยท่านผบ.สูงสุดจะเป็นผู้กำกับดูแล
ครับ ครับ
นะครับผ่านแม่ทัพภาคครับ
ครับครับเอ่อคนเมืองนนท์ที่เขาบอกว่าอยากจะตรวจอะแต่ว่า มี โรงพยาบาลไหน ให้ตรวจยังไง มีคำแนะนำว่าคนประเภทไหนยังไม่ต้องตรวจมีอาการยังไงถึงจะตรวจไหมครับประชาประชาชนทั่วไปเข้าใจแค่ไหนครับ
คือผมว่าวันนี้ก็ก็อาจจะไม่เข้าใจทั้งหมดแต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะเริ่มรู้แล้ว
ครับ
นะครับแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยสงสัยเนี่ยเรามีสายด่วน
ครับ
วันนี้เรามีเฟซที่ออกไปว่าโรงพยาบาลทั้งหกแห่งและแปดแห่งนะครับของเราเนี่ยเราพร้อมที่จะรับเป็นเป็นทีมที่จะคัดกรองทั้งหมด
อืม ครับ
นะครับแล้วก็ สงสัยเนี่ยเรามีสายด่วนอย่างหนึ่งห้าหกเจ็ดโทรมาสอบถามได้
ครับ
สงสัยอาการแล้วก็ถ้าเกิด ถ้ายิ่งถ้าบอกว่าไปไหนมาไหนมาบ้างเรามีอาการเงี้ยเราก็จะส่งทีมแพทย์ไปดูเลย
อืม ครับ
นะครับแต่ถ้าเป็นไม่ได้หนักหนามากเราก็จะ ข้อแนะนำก็การกักตัวเพราะว่าจริงๆแล้วจะจะมีอีกส่วนหนึ่งก็คือกรมการปกครองที่ดูแลในเรื่องของการเคลื่อนไหวกรณีที่มาจากต่างถิ่นแล้วก็ต้องเราเราให้กักตัว
อืม
สิบสี่ วันเนี่ย
ครับ
ก็จะมีโปรแกรมต่างๆที่มาคอยดูซึ่งอันนี้จะผ่านท่านนายอำเภอ
อืม
คอยดูนายอำเภอก็จะดู สองสาม เรื่องก็คือหนึ่งการที่จะดูแลเฝ้าระวังคนกลุ่มต่างๆที่ต
ค้รับ
องเฝ้าระวังในชุมชน
ครับ
นะครับสองเนี่ยการบังคับใช้กฎหมายสถานที่ที่เราปิด
ครับ
นะครับสามเนี่ยก็ร่วมกับท้องถิ่นในเรื่องของการกวาดล้างทำความสะอาดตลาดทำทุกวันครับตอนนี้สถานที่สกปรกเนี่ยทำทุกวันสี่นี่ก็คือเช่น
อืม จะ ครับครับ อืม
พื้นที่ที่ที่มีเกิดคนนี้ป่วยแล้ว
ครับ
จะเข้าไปทำความสะอาดในสถานที่ต่างๆอันนี้ก็จะเข้าไปฉีดน้ำยาทำความสะอาดให้ก็เป็นหน้าที่ที่ร่วมกันกับท้องที่ท้องถิ่น
ครับ ครับ อืมอืม
ครับแล้วก็ส่วนต่างๆครับ
อืมครับอะไรที่หนักใจบ้าง ท่านผู้ว่าคิดว่ายังมีอะไรที่ ยังต้องทำอีกเยอะในกรณี ที่จะต้องให้ยับยั้งการแพร่ให้ได้เนี่ย ความร่วมมือประชาชนมาที่หนึ่งเลยใช่ไหม
เอ่อ ความร่วมมือประชาชนเป็นสิ่งสำคัญที่สุดครับผมคิดว่าวันนี้เป็นสิ่งที่
<laughs> ใช่ไหม เออ
เราต้องการมากที่สุด
เออ
เรื่องเรื่องเรื่องงานต่างๆเนี่ยผมคิดว่า เราบูรณาการเราทำงานกันที่เงินท้องถิ่นทุกแห่งเนี่ยสนับสนุนหมดนะครับเอ่อความมั่นใจจากผู้บริหารตั้งแต่ท่านนายกท่านรัฐมนตรีทานปลัดมหาดไทยนี้ให้ความแนะนำผมทุกวัน
อืม ใช่ ครับ ครั่บ ครับ
นะครับให้คำปรึกษาแล้วก็ช่วยเหลือสนับสนุนคือผู้บริหารกระทรวงเนี่ย
อืม
ให้ทุกเรื่องนะครับอันนี้เป็นเครือข่ายที่ผ่านมาส่วนกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยผมเองในฐานะที่ทำงานร่วมกับคณะกรรมการควบคุมโรคเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
การออกมาตรการต่างๆนี้ผ่านคณะกรรมการควบคุมโรคซึ่งให้ข้อแนะนำแล้วผมเองเนี่ย
อืม
ทำหน้าที่อย่างเดียวครับกล้าตัดสินใจ
ครับอืม
แนะนำอะไรถ้ามันดีแล้วเห็นว่าเป็นประโยชน์แล้วไม่กระทบต่อภาพรวมเนี่ย
ครับ
เราผมทำหน้าที่ช่วยตัดสินใจช่วยทำ
ครับ
แล้วพอพอขับเคลื่อนเนี่ยอย่างอย่างตั้งด่านเนี่ยทางผู้การรับไปตั้งด่านดูแลหมดเลย
อืม อืม ครับอืม
นะครับเราท่านก็เข้มแข็ง
ครับ
ไปถึงท่านเป็นหลักเป็นหลักให้นะครับเป็นหลักให้จะมีทีมอื่นๆมีขนส่งมีท้องถิ่นมีอะไรไปรวมกัน
ครับอืม อืม ครับ ครับอืม
นะครับมีปกครองมีอะไรไปรวมแต่ว่าท่านเป็นหลักก็แบ่งหน้าที่กันเลยช่วยกันครับ
อืมอืม อืม ครับครับ
อย่างอื่นไม่หนักใจครับคิดว่า
อืมอืม
เอ่อ ถ้าร่วมความร่วมมือผมคิดว่า เราเราไม่อยากเห็นประเทศเราเนี่ยเหมือนกับทางทางหลายประเทศในยุโรปหรือในอเมริกาที่มันระบาด
ใช่ใช่ใช่ ครับ ครับ
การระบาดของเราวันนี้ยังอยู่ในสถานการณ์ที่ควบคุมได้ครับ
อืม
แล้วรัฐบาลก็สนับสนุนเราทุกเรื่อง
ครับ
ครับก็ยืนยันครับ
ครับแต่ว่าก็มีคนวิเคราะห์ว่าที่สำคัญที่สุดก็คือหนึ่งเรื่อง รักษาระยะห่าง social distancing สองเรื่องของการที่คนอยู่บ้านมากที่สุดโดยเฉพาะคนอายุมาก
ครับ
สามก็คือการที่จะไม่มีการไปทำกิจกรรมร่วมกันในจุดต่างๆที่ท่านผู้ว่าพูดถึงอ่ะจะมีการมั่วสุมกันเนี่ยต่างๆนานาเนี่ย
ครับ
พวกกลุ่มมั่วสุมนี่เราพอจะรู้นะว่าเป็นใครเพราะว่าตกดึกแล้วเนี่ยมันก็ตรวจไม่ยากใช่ไหมเรารู้ได้ยังว่าพวกนี้เป็นใคร
ใช่ครับ
ไปเจาะไปถึงที่บ้านเขาได้ไหมไปจัดการถ้าขอความร่วมมือไม่สำเร็จเนี่ย ผู้ว่าจะจับเลยไหมจะตั้งข้อหาเลยไหมเพราะว่าอำนาจภายใต้พรกฉุกเฉินก็มีอยู่แล้วนี่ใช่ไหม
มีครับมีครับแต่ว่าผมก็เรียนแล้วว่า
อืม
ตอนนี้นนทบุรีก็แทบจะไม่มีอะไรมา แทบจะโล่งไปหมดแล้วครับ
<laughs> ครับ
ไม่มีอะไรเหลือแล้วครับที่ห่วงอย่างเดียวก็เรียนแล้วว่าดูแลผู้สูงอายุซึ่งผมออกออกหลายมาตรการเป็นหลายข้อมากที่เกี่ยวกับผู้สูงอายุ
อืม ครับ ครับอืม
นะครับแล้วก็วัยรุ่นเนี้ยทุกอย่างที่ออกมาเนี่ยเป็นคำแนะนำ
อืม
อย่างเรื่องของออกมาตรการตีห้าถึงห้าทุ่มเนี่ยท่านผู้การเป็นคนให้คำแนะนำว่า
เออ
ท่านผมจะปฏิบัติงานง่ายขึ้น
เออ
ถ้าท่านออกมาตรการนี้เราก็ถามกรรมการกรรมการบอกเอาเห็นด้วยงั้นออกคำสั่งนี้เลย
ครับอืม
นะครับแต่เป็นแต่หลายคนก็ไปเขียนว่า Curfew จริงๆไม่ใช่ Curfew ครับ เป็นมาตรการขอความร่วมมือครับ
<laughs> คือขอความร่วมมือที่จะมี
ครับ
Curfew เอาพูดง่ายๆก็แล้วกัน <laughs> คือการ
ครับ
การที่ไม่ไม่ให้ออกเคหสถานก็คือ Curfew แต่ว่าท่านกำลังบอกว่าขอความร่วมมือก่อนแล้วถ้ามันไม่สำเร็จมีปัญหาจริงถึงจะประกาศเป็น Curfew อย่างเป็นทางการทำนองนั้นใช่ไหมครับ
ครับก็ Curfew ต้องเป็นส่วนหน้าที่ของรัฐบาลครับ
อ่า
นะฮะอันนี้ยังใช้อำนาจเป็นอีกส่วนหนึ่งแต่ผมคิดว่าอย่าเรามั่นใจครับเราเต็มที่ครับเราได้กำลังใจจากทุกส่วนแล้วก็ผมคิดว่าวันนี้ท่านสื่อมวลชนต้องกราบขอบคุณนะเป็นไปในทิศทางเดียวกัน
ครับ อืม ครับ ครับ
สู้ด้วยกันครับ
ใช่ครับ
พร้อมครับ
ครับใช่ครับสู้ด้วยกันบางจังหวัดเนี่ยอย่างภูเก็ตอย่างปัตตานีเนี่ยเขาปิดเลยคือเขาไม่ให้คนออกและไม่ให้คนเข้าเลยเนี่ยเมื่อนนทบุรี
ครับผม
จะมีถึงจุดนั้นไหม
เอ่อมันมันทำยากครับท่านเอ่อคุณสุทธิชัยครับเพราะว่านนทบุรีมีทางเข้าออกยี่สิบกว่าเส้นทางเลย
ครับ ยี่สิบกว่าใช่
เยอะมาก
ใช่ใช่
เยอะมากครับสองเนี่ย
ใช่
คนที่นี่ส่วนใหญ่ไปทำงานกรุงเทพ
อ่า
ถ้าเราปิดเมืองเลยเนี่ยมันคือเรื่องใหญ่มาก
ครับ
ครับคนคนนนทบุรีเนี่ยครึ่งเมืองเนี่ยไปทำงานกรุงเทพ
อืม ครับ
เราอันอันนี้เป็นเป็นถ้าจะออกมาตรการแบบปิดเมืองเลยเนี่ย
อืม ครับ
เราพื้นที่เราไม่ได้เหมาะกับลักษณะนั้นแต่มาตรการที่ออกผมมั่นใจว่าเพียงพอครับ
อืมอืม พออืมอืม
เพียงพอกับการทำงานในในพื้นที่ลักษณะที่เป็นปริมณฑลครับ
ครับครับ
ครับ
แต่ก็แน่นอนคนจากกรุงเทพเนี่ยไปมาหาสู่กันกับนนทบุรีเนี่ยบ่อยมากคนทำงานที่อยู่นนทบุรีมาทำงานกรุงเทพแล้วกลับเช้าเย็นก็มีเยอะเนี่ย ทำยังไงประเด็นปัญหาอยู่ตรงนี้เราเข้ามาทำงานเสร็จก็กลับไปกลับมาคนกรุงเทพก็มีบ้านอยู่เมืองนนท์เครื่องเมืองคนเมืองนนท์ก็อาจจะไม่ไปอยู่กรุงเทพวันเสาร์อาทิตย์ก็กลับไปกลับมาตรงเนี้ยเรามีวิธีการ
ครับ
ดูแลยังไง
ก็ก็ให้แต่ละชุมชนช่วยกันดูแลครับจริงๆวันนี้เราที่เราเปิดสายด่วนต่างๆนี้ก็ถ้ามีการแปลกปลอมหรืออะไรเนี่ยผู้นำชุมชนนะครับผู้นำหมู่บ้านเช่นกำนันผู้ใหญ่บ้านก็จะมีโทรรายงานมาเราเก็บข้อมูลนี้เราเราเข้าไปสอบสวนแล้วเราก็เข้าไปดูวันนี้จริงๆแล้วต้องบอกว่า
อืม อืม ครับ อืม
โซเชียลเนี่ยช่วยเราเฝ้าระวังเกือบหมดเลยครับ
ใช่ใช่
สังคมสังคมในเมืองเนี่ยมีมีความตื่นขนาดที่บอกว่าอย่างศพเสียชีวิตยังไม่ให้เผาเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ อืม อ่าฮะฮะ
อันนี้ทุกคนตอนนี้มีการเฝ้าระวังให้หมด
ครับ
อันนี้ต้องกราบขอบคุณนะเพราะว่าทุกคนช่วยกันเป็นหูเป็นตาอันนี้ก็ทำให้เจ้าหน้าที่ของเราทุกฝ่ายนะครับ
ครับ
ทำงานง่ายขึ้นครับ
อืมถูกต้องถูกต้องใช่โรงงานอุตสาหกรรมในจังหวัดอ่ายังทำงานเหมือนเดิมหรือว่ามีมาตรการอะไรพิเศษไหมโรงงานทั้งหลายเพราะว่า
เอ่อมีมาตรการพิเศษในโรงงานก็คือเรื่องของ
อืม
social distancing ครับมีระยะห่าง
อ่า
สองเนี่ยเจ้าหน้าที่ทุกคนที่ปฏิบัติงานต้องสวมหน้ากาก
ครับ
สามมีการคัดกรองถ้ามีใครอุณหภูมิสูงต้องออกต้องกลับไปพักเลยสิบสี่วัน
อืม ครับ
อันนี้ภาคการอุตสาหกรรมเราคุยกันเข้มข้น
ครับ
ถ้าเออถ้าภาคผลิตไม่เกิดเนี่ยประเทศไทยจะลำบากมากครับแต่ว่าเรื่องมาตรการเหล่านี้เข้มข้นจริงๆผมยืนยันนะผมได้ไปตรวจ
ใช่ ครับ อืม อืม
เอ่อหลายโรงงานอย่างเช่นโรงงานโตชิบ้า นะครับผมเข้าไปตรวจเนี่ยทุก
อ่า ครับ
โตชิบ้าครับ ก็เข้มข้นมากครับ
โตชิบะครับ
ทุกคนทำงานกัน
อืม
จริงๆมีหลายส่วนนะ มีเฟอร์นิเจอร์ เอส ดีหรืออะไรต่างๆเนี่ย
อืม
อันนี้เราคุยกันกับสภาอุตสาหกรรมกับภาค
ใช่
ภาคหอการค้า ภาคสภาอุตสาหกรรมเนี่ย ให้ความร่วมมือเต็มที่ครับ
ใช่ ครับอืม
ทุกฝ่ายเนี่ย เอ่อ ปฏิบัติตามกฎเกณฑ์ครับ
อืมครับ
ชัดเจนครับ ยิ่งห้างสรรพสินค้าต่างๆเนี่ย
ครับ
ชัดเจนนะ ปิดหมดครับ ที่นี่มีห้างสรรพสินค้าหรือศูนย์การค้าหรืออะไรต่างๆร่วมสามสิบ
เยอะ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 มากใช่เมืองนนท์ครับ
แห่งนะครับ ไม่ไม่ได้น้อยนะครับ
ใช่
ครับก็ได้รับความร่วมมืออย่างดีครับ
ครับ อืม
ฝ่ายครับ
ครับครับแน่นอนคนที่เอ่อมีปัญหาตกงานเอ่อลำบากเอ่อคนหาเช้ากินค่ำของนนทบุรีคนที่ถูก เอ่อขอร้องให้หยุดก็ดีหรือว่าถูกให้ออกก็ดีช่วงนี้เนี่ยมีไหมที่มาร้องเรียนกับทางจังหวัดหรือว่าทั้งหมดเข้าไปหากรมแรงงานที่กรุงเทพหรือยังไง
เอ่อ ตอนนี้ก็มีมาลงทะเบียนในเรื่องของการขอความช่วยเหลือที่รัฐบาลให้ความช่วยเหลือ
ครับ
สา เอ่อ ห้าพัน บาท
อ่าครับครับ
สามสามเดือนนะครับแล้วอยู่ในภาคแรงงานก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่ง
ครับครับ ครับ
อันนี้มี มีการดูแลอยู่แล้วครับ
อืมอืม
ก็ส่วนร้านอาหารอะไรนี่ผมก็กราบเรียนแล้วว่าเราไม่ได้ปิดนะครับ เรา เรา เราปิดแค่ว่าไม่มีการรวมกลุ่ม การขายอาหารต่างๆก็ยังทำได้
อืม แต่ว่าขายมานั่งกิแต่ว่ามานั่งทานไม่ได้ใช่ไหมเออมามาร้านอาหารเปิด
เอ่อส่วนต่างๆนี่ยัง ยัง ไม่ ไม่นั่งทานไม่ให้รวมกลุ่มแค่นั้นเองครับครับ
ต้องต้อง ไม่รวมกลุ่มเออครับ
ร้านอาหารร้านเครื่องดื่มแล้วเราปิดตั้งแต่แรกเลยครับ
อืม
เอ่อ เราประกาศปิดเนี่ยทั้งร้านอาหารร้านเครื่องดื่มตั้งแต่ช่วงแรกเลย
ครับ
ปิดทุกๆส่วนที่จะมีผลกระทบต่อการรวมกลุ่มเนี่ยเกือบหมดเลยครับ
อืม ครับ อืมอืมครับครับ
ครับ
ดังนั้นก็แน่นอนเป็นภารกิจที่หนักแล้วก็ไม่เคยคิดว่าในฐานะผู้ว่าราชการจังหวัดต้องมาสู้กับศัตรูที่มองไม่เห็นอย่างไวรัสตัวนี้นะครับ
<laughs>
<laughs> ฮะ
ครับ เหมือนในหนังเลยครับ
เหมือนเหมือนในหนังเลยเหมือนในหนังเลยตอนที่ตอนที่เรียนเรียนเอ่อรัฐศาสตร์หรือว่าตั้งแต่ไต่เต้าขึ้นมาเป็นนายอำเภออำเภอก็ไม่คิดว่าวันหนึ่งจะมาสู้กับโรคระบาดใช่ไหมครับที่
<laughs> ครับ ครับก็
นี่
ก็ ดูแต่หนังครับ ดูแต่หนังฮะ
อืม
Contraction เนี่ยก็
อ่าฮะ
โอ้โห
อ่าฮะ
ไอ้หนังที่แสดงเนี่ยเหมือนกับ เหมือนจำลองการแสดงมาเลยครับ
เออ ทำไมมันเหมือนอย่างนั้นนะแปลกมากเลยนะหนังนั้นเนี่ยก็ คิดจินตนาการแต่ว่าแน่นอนเขาคงเอาบางส่วนจาก ยุคสมัยที่สเปนเคยเจอกับไอ้โรคระบาดใหญ่ที่ตายกันเป็นสิบสิบล้านสมัยก่อนนั้นนะแต่ว่าวันนี้ที่ท่านผู้ว่าเจอเนี่ยเหมือนในหนังเลยใช่ไหม
ครับ ใช่ฮะ เหมือนเลยครับ ก็ก็
เออ
เห็น เคยดูภาพคุณสุทธิชัยเคยดูภาพทั่วโลกใช่ไหม
ใช่
มันล้างหมดเลย มันไม่มีคน
ถูกต้อง
อย่างนครปารีสหอไอเฟลเนี่ยไม่มีคนตอนนี้พื้นที่เราก็เหมือนกันเลยครับ
ไม่มีคน
ไม่มีคนครับ
เออใช่ใช่เหลือเชื่อเลยครับกรุงโรมนะที่ปารีสซึ่งครั้งหนึ่งเคยเอ่อทุกคนนักท่องเที่ยวล้นหลามในจุดต่างๆหอไอเฟลหรือว่าเอ่อ เอ่อกรุงโรม เมืองใหญ่ๆที่ทุกคนต้องแห่แหนกันไปเนี่ยมันร้างไม่มีคนเลย เออ
ครับ
เออ
มันมัน มันมันเป็น
เออ
มันเป็นวิกฤตที่ไม่เคยเห็นในชีวิตเลยครับ
ใช่ใช่
ต้องบอกว่า
ครับประ
เราก็ต้องมาออกคำสั่งปิดห้างเนี่ย
เออก็ไม่เคยคิด
โอ้โห ในชีวิตไม่คิดว่าจะทำได้เลยครับ
ไม่ไม่เคยคิดเลยครับตอนนี้ที่บอกว่าร้านสะดวกซื้อปิดเลยใช่ไหมครับห้าทุ่มนี่ปิดเลย
ปิดครับปิดครับ
ปิดเลย
มีผลพรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้ครับเขามีผลพรุ่งนี้
พรุ่งนี้อ่า ร้านสะดวกซื้อทุกทุกประเภทนะ
ครับเพราะว่า เขามีรอบกะผมผมออกคำสั่งแล้วถ้าเกิดกระชั้นไปเนี่ยเขาจะทำเขาเตรียมสินค้าไม่ทันก็ไม่อยากให้กระทบ
อ่า อ๋อ อ๋อครับครับ
ครับ ก็ออกออกเป็นครับ
ครับครับก็คือร้านสะดวกซื้อทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเซเว่นไม่ว่าจะเป็นชื่ออะไรก็ตามแต่ใช่ไหมครับทั้งหมดเนี่ย
ครับทุกทุกร้านครับทุกร้านครับ
อืม อืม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 ครับ
ทุกทุกกลุ่มนะที่เป็นร้านสะดวกซื้อทุกกลุ่มเนี่ยเราปิดหมดครับ
อืมอืมครับ
ครับก็ปิดก็จริงๆแล้วกะดึกก็ไม่ได้คนเยอะอยู่แล้วครับ
ใช่คนก็ไม่ค่อยออกจากบ้านอยู่แล้วอืมครับ
ก็ก็ไม่ได้เยอะ ถามว่ากระทบต่อการดำรงชีวิตไหมพอเราแจ้งให้ทราบทุกคนก็เตรียมตัวครับผมคิดว่าไม่ได้ไม่ได้เดือดร้อนอะไร
อืม อืม ครับอืมครับครับขอบคุณมากครับท่านผู้ว่าสุจินต์นะครับให้กำลังใจด้วยแล้วก็ช่วยกันเผยแพร่ข่าวสารสร้างสื่อสารกับประชาชนให้ทุกคนได้เข้าใจตรงกันอย่างที่ท่านผู้ว่าพูดแล้วก็พวกเราทุกคนต้องการเห็นความร่วมมือจากประชาชน
ครับ ครับ ครับผม ครับ
ที่จะสู้ให้ได้ชนะถ้าเราไม่ร่วมมือกันเนี่ยจะมีหมอเก่งขนาดไหนอุปกรณ์มากมายขนาดไหน ก็เอาชนะไม่ได้ อยู่ที่ประชาชนจริงๆนะครับครั้งนี้นะครับขอบคุณมากครับท่านผู้ว่าสุจินต์ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผม ใช่ครับ ครับขอบพระคุณนะคุณชัยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ